กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมชาวกล้วยชาวกังเรา มีขายของอีสัตว์ ไม่ห้ามกันเลยเพื่อน นี่เหรอเพื่อนกันเพื่อนกันไม่ห้ามกันเลยกูต่อยมึงแน่ไอ้เหี้ยมึงเจอกู
มึงห้ามยังไงเปิดคลิปมาเห็นกราบสวัสดีก็นึกว่าจะเปิดช่องแทนไอ้เหี้ยเฉาก๊วยชากังลาวเฉยเลย <laughs> เอาเลยครับผมนี่ครับวันนี้กูพูดอะไรเหี้ยเจอเฉาก๊วยชากังลาวกูพูดไม่รู้เรื่องเลย
ไปต่อไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย
คัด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  เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะวันนี้เราอยู่ช่อง Khun Wannnn นะครับผมกับผมในนามอั้นตดจนขมคอนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม ROV ยังไม่หยุดขำอีกอ่ะ ถ้าใครดูช่องนี้มาตั้งแต่เมื่อก่อนก็น่าจะรู้ครับว่าเราอยู่กับใครครับเราดึงตัวสายลับ007มาได้นะครับหลังจากที่เขาหายไปตั้งนานครับเขาไปเป็นสายลับมานะครับผมตอนนี้เขาได้กลับมา cast เกมกับเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับฟูยุกิครับผมแปะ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 
เย้ เย้ วันนี้ครับสังคมได้เจอกันนานเป็นไงบ้างคิดถึงกันบ้าง
เขาคงจะตอบมึงได้ว่าไอ้เหี้ย ใช่ไหม
ตอบได้เลยส่งกระแสจิตไหม
อ๋อ เป็นน้องนายเชื่อมจิตเหรอ
ส่งน้องไม้เชื่อมจิตกูนี่เป็นอาจารย์โยชน์มึงเจอกูไอ้เหี้ย
กูว่าไปเรื่อยแล้วเริ่มกันเลยดีกว่า มา
นี่
กดเฮ้ยมึง
ไอ้เหี้ยมด
ดู จัมโบ้อะไอ้เหี้ย มดใหญ่
น้องจัมโบ้
มดยักษ์ทำไม carry กันเต็มเลย
เฮ้ยไม่ได้สิกูเอาก่อนกูไม่ผิด
เอ้ย เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึง carry สองเลยเดี๋ยวกู mage เอง
อ้าว
เอาไม่เป็นไรมึงเล่น mage ก็ได้ไปกูเอง โอ้อะไรวะตอนแรกผมตั้งเป้าว่า พวกเราจะมาเปลี่ยนกันเล่น carry กับ support นะครับเพื่อที่แบบเราจะได้ไปด้วยกันนะครับ จะได้เห็นตอนเราตายแต่ว่า
นี่เลย
เราโดนแย่งซะงั้นพวกมึงดูชื่อนาคอสฝั่งตรงข้ามไอ้ซอมบี้ขี้เป็นน้ำ
อี
ครับเรา เริ่มเกมแล้วนี่เกมมันมีแบบ สลิงเหรอเอ้ยไม่ใช่
สลิง
อะไร
สลิงสลิงนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
สลิง
ลืมว่าเราผมต้องไปช่วยไอ้ฟูก่อน
ช่วยเต้ด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วยค่ะเต้ง
กูดึงเพื่อน
เฮ้ยเก่งมาก
โอ้โหอย่างแม่นอย่างแม่นอย่างแม่นไอ้ฟูเกมแหลก
เก่ง มากเลยค่ะสังคม
เกมกูแหลกเกมกูแหลก เพื่อน
อ้าวเพื่อนกูแหลกเฉย
อัดคลิปแล้วเกมแหลกเลย
มึงถอยไป
ฟูฟูฟู
สวยสวย สวย
ฟูกูได้ โอ้โหเกือบตายโอ้ยเกินเฮ้ยมันไม่ถอยมันไม่ถอยเพื่อนมันไม่ถอยยังดึงไม่ได้ยังดึงไม่ได้เอ้ยมันจะฆ่ากู
มึงดึงได้ไหม
จะฆ่ากูเพื่อน
ไม่ได้หรอกเจอกู มึงเอามาตัด
ชิบหายแล้ว carry กูโดนกูไปช่วย carry ก่อน ได้เวลาอาหารแล้วกูจะจับพวกมันยัดเข้าท้องเลย เห็นไหม
ระวังนะป่ามันไปเติมป่าไปเติม
เฮ้ยกูดึงโอ้โหไอ้เหี้ยโดนปลาหมึกว่ะ
โดน first blood เรียบร้อย
โอ้ยเกมแหลกจัง รับไม่ได้
แม่มึงอ่ะเครื่องจักร
เอาเครื่อง แหวนมันมาแล้ว เออตื้อมันโอ้ยแวนเรางานดีอยู่ปุ๊
สวยสวยสวย
โอ้ย ซอมบี้ขี้เป็นน้ำมาซอมบี้ขี้เป็นน้ำ
ด้วย
<laughs> กูชอบชื่อมันว่ะเฮ้ยฟูมาเติมอ่ะฟู
ใช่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 มันจะ
นี่กูดึง แวนตื้อมันแวนตื้อมันโอ้โหมันโดดหนีว่ะโอ้ยเกม ไอ้เหี้ย
เก็บ
ความแหลกเป็นของปีศาจ เอ้า
ความเหล็กของมึง อ้าวเฮียเพื่อนกูตาย
ฟูระวัง ฟู
มองเฮียกูเห็นอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูจะดึ
กูมาเติมแล้วกูมาเติมแล้ว
งเมดกูจะดึงเมด ไอสัตว์กูดึงคลิป
แต่มึงดึง
กูดึง กูโดนเอ้า เผลอเดิน เชียร์แล้วเชียร์แล้ว กูเล่นไม่เป็น กูขอได้ไหม โอ้ยดึงไม่โดนไอ้เหี้ย
เชี่ย
กูแก๊กเล่นยากอะแก๊กเล่นยากอ๋อโดนยิง เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย สวยได้แล้วป้อมหนึ่ง ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม ไอ้เหี้ยไม่มีเลือดแล้วเนี่ย กำลังไปกูไม่นะ3 ตัวเลยเหรอเพื่อน กูมาแล้ว
มันมาสองตัว
อย่าไปกลัวเพื่อนกูมาแทงให้แล้ว
สวยสวย
กูดึงนะกูดึง สวยเพื่อนสวย
ดึงคี เพื่อนกูมันดึงคีมึงดึงทำไมเฮีย ขอบคุณนะ แต่ว่า ไม่ต้อง
มันเล่นยากอ่ะไม่เก่ง support เฮ้ยแวนโลนลืมตู้เอ้ยลืมตื้ม
มึงเก่ง
แวนเราระดับโอ้ยโอ้โหไม่โดนเลยโอ้ยเกือบนะเมื่อกี้เฉียวหลังเฉียวหลัง โอ้ยแล้วกูเดินไปโดน skill มันทำไมวะเนี่ย เออ
ไม่รู้
มาเดี๋ยวพี่เดินนำพี่เดินนำเองน้อง
นะ
นี่กูดึงคลิปอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮีย ตีกูหมดแล้วกูเผลอใช้เฮียกูใช้ผิด กูคิดละ
เฮ้ยกลับไปกันป้อมเลยเดี๋ยวกูกับแวนสานต่อเอง
กูไปละ
ก็มันเลนของพวกกูสองคนไม่ใช่เหรอ
สานต่อความฝัน
โอ้ไม่โดนวะ โอ้ยโอ้ย
ความฝัน เอออีเชี่ยอีเชี่ยอีเชี่ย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  อีนาตายะอีนาตายะ
แวน กูโดนลุมไอ้เหี้ยพูดไอ้พวกกูโดนลุม
มึง ตาย
กูว่าจะดูด3ตัวดูด <laughs> 3ตัวแต่ว่าไอ้นั่นมันหนีไปตีแวนก่อน กูก็เลยยืนดูดเลยกูทิ้งแวน <laughs> ปีมาแล้วน้อง
จะมา
เออหิวเลยหิว ไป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 แวน ดันป้อมกันต่อ
ไปดูบนนี่อเลนอู้อีฮีมึงไปไหน ไม่ไฟจะมาคนนี้
กูดึงเลยเรียบร้อยโดน สวยสวย กูเน็ตปิงอีกเอาให้สุด <laughs> เอาให้สุด เอาให้
เน็ตครับคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาทำไม อ้าวโดนนะโดนนะ ดึงเลย ดูดเลย สวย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 
สวย
สวยเฮ้ยมาจัดมาจัดสวยจัด หิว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  ไปไปตีตี ตีว่า
ตีเฮ้ยเหี้ย
สวย เราจบเลยไหมเราจบเลยไหม
นะถ้าจบได้ก็จบเลย
เฮ้ยเอาอีกป้อมเอาอีกป้อมเอาเหี้ยกูแทงป้อมทำไมเนี่ย
ไม่รู้
หิวให้หิวให้หิวให้ อะไรวะโคตรนัวเลยกูจะเล็งใครก่อนเนี่ย เฮ้ยเอาตายเออ นี่เติบสวยครับสวย เฮ้ยนาตาย่านาตาย่า เฮ้ยตีเลยเหรอจบป้อมเลยมันตีป้อมเลย ยืนตีเลย
ตีป้อมเหอะตีป้อมตีป้อม
ตี จบเฮ้ยจบใน8 นาทีเลย ไอ้เหี้ยปูไม่ไหว ไม่ไหว อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอุ้ยเอามาเอามาสวย เย้ เกมแรกบอกได้เลยว่าแหลกชิบหาย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับอันตดตีป้อมเดอะซีรีส์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับคลิปมันสนุกมากเพียงใดก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะคมอย่าไปอะไรวะ <laughs> อย่าลืมไปติดตามช่องฟูยุกินะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสังคมไว้เจอกันใหม่มูฮ่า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 